เชฟจอมหอมครัวสอนทำขลุกขลิกตีนไก่นะครับ เผ็ดสะใจตีนเปื่อยนุ่มกับแกล้มเย็นนี้ครับ เริ่มกันเลยครับ มาโขลกพริกจินดา ยี่สิบ เม็ดครับ ละเอียดแล้วก็ใส่ตะไคร้ซอยไปอีกสองต้นครับ ตามด้วยข่าซอยและใบมะกรูดซอยนะครับ หอมแดงหั่นอีกห้าหัวนะครับ ลงไปเลย กระเทียมอีกห้ากลีบนะครับ แล้วก็เริ่มโขลกทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับโขลกมาให้หยาบๆตามภาพนะครับ แล้วก็ตักพักไว้ก่อนจุดไฟตั้งกระทะครับ แล้วใส่ตีนไก่ที่ทำความสะอาดตัดเล็บเรียบร้อยเนี่ยลงไปนะครับ พร้อมกับเครื่องที่เราตำเมื่อกี้ครับ เทลงไปเลยครับ เริ่มใช้ตะหลิวผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับผัดไปสักพักหนึ่งเนื้อก็จะเริ่มสุกเล็กน้อยแล้วครับ ผมจะมาปรุงรสกันละ น้ำตาลทรายสองช้อนชาครับ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาร้าอีกสองช้อนโต๊ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกเล็กน้อยนะครับครั้งนี้เชฟก็จะปิดฝาไว้นะครับ เคี่ยวไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หรือจนกว่าเนื้อไก่ตีนไก่ของเราเนี่ยจะเปื่อยได้ที่เลยนะครับ เปิดเช็คดูเป็นระยะระยะก็ได้นะครับ อย่าให้น้ำแห้งหมดนะ ไม่งั้นจะไหม้เริ่มได้ที่ตีนไก่ก็จะเปื่อยนุ่มนะครับ แล้วก็น้ำเขาก็จะขลุกขลิกกำลังดีครับเชฟก็จะใส่ใบกะเพราโรยลงไปตอนนี้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับตีนไก่ของเราครับ โอ้โห ผัดให้ใบกะเพราสุกเลยครับน่ากินมากๆครับ กับแกล้มของเชฟเย็นนี้ โอ้โห ตีนไก่เปื่อยนุ่ม แล้วก็รสชาติเผ็ดสะใจแน่นอนครับ ในส่วนของรสชาติก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ เชฟต้องไปแล้วครับ น้ำลายสอแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ